เอาละครับน้องๆครับ อันนี้เป็นข้อ 30 นะฮะ เป็นข้อ 30 ของคณิตศาสตร์O-NET ปี 54 นะครับ ซึ่งมันเป็นข้อสอบอัตนัยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีคิดกันนะครับ ก่อนที่เราจะทำโจทย์ข้อนี้นะครับครูขอให้หลักการพื้นฐานอันหนึ่ง เราทราบไหมถ้าสมมุติเรามีสามเหลี่ยมมุมฉากนะฮะ หรือจริงๆแล้วมันคือสามเหลี่ยมอะไรก็ได้นะครับ เรามีสามเหลี่ยมมุมฉากอยู่ด้านหนึ่งนะครับ ถ้าด้านหนึ่งสมมุตินะ อันนี้ครูยกตัวอย่างว่ายาว 3 อีกด้านหนึ่งยาว 4 นะครับ ด้านที่เหลือตามหลักพีทาโกรัสต้องยาว 5 ถูกไหมครับ เรามีสามเหลี่ยมมุมฉากอยู่รูปหนึ่งนะครับ น้องๆสามารถที่จะหาตัวอะไรก็ได้มาคูณที่เป็นจำนวนจริง นะครับ สมมุติว่าถ้าครูคูณเลข3นะฮะ ถ้าครูคูณเลข3คูณด้วย 10นะฮะ คูณเลข4ก็ต้องคูณด้วย 10 เหมือนกันนะครับ มันก็ต้องคูณด้วย 10 ทั้ง 3 ด้าน เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมรูปนี้จะเป็นยังไงครับ มันก็จะใหญ่ขึ้นใช่ไหมฮะ มันก็จะยาว 30 40 50 ครูเรียกวิธีนี้ว่าเป็นเรื่องของอัตราส่วนนะครับ ถ้าเรามีสามเหลี่ยมรูปหนึ่งเราหาเลขมาคูณนะครับ นึกภาพออกไหมฮะ ถ้าสมมุติว่าครูเอาเลขที่มันเป็น 0.5 นะฮะ 0.5 มาคูณกับ 3 นะครับ 0.5 ก็ต้องคูณ 4 คูณ 0.5 ก็ต้องคูณ 5 สามเหลี่ยมนี้ก็จะเล็กลง เพราะฉะนั้นเราสามารถหาตัวมาคูณนะฮะ หาค่า k ใดๆมาคูณ แล้วสามเหลี่ยมนี้มันก็จะย่อได้ขยายได้ตามการคูณด้วยค่า k โอเคไหมครูจะใช้หลักการนี้ในการทำโจทย์ข้อนี้นะครับ โอเค กำหนดให้สามเหลี่ยม ABC นะ มี AD เป็นเส้นความสูงนะครับ ครูเริ่มเข้าโจทย์แล้วนะ หลายคนยังไม่รู้เลยว่าโจทย์คืออะไร ดูโจทย์ก่อนครับ โจทย์นะ กำหนดให้สามเหลี่ยม ABC นะ มี AD เป็นความสูง AD มี D นะฮะ จุด D อยู่บนด้าน BC ถ้าด้าน AB ยาว 5 หน่วย ด้าน AD ยาว 3 หน่วยนะครับ ก็ถามนู่นถามนี่มาเรื่อยๆ เดี๋ยวครูจะค่อยๆแกะช้าๆอีกทีหนึ่ง นะฮะ โอเคนะครับ เห็นโจทย์กันแล้วนะครับ เริ่มต้นนะ ครูอ่านใหม่อีกรอบหนึ่งช้าๆแล้วทำไปด้วย กำหนดให้สามเหลี่ยม ABC น้องครับ สามเหลี่ยม ABC ฉากไหมครับ ไม่ฉาก ไม่ได้บอกนะว่าฉาก ไม่ได้บอกว่าฉาก แต่มี AD เป็นเส้นความสูงนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้ามันมีเส้นความสูงอยู่เส้นหนึ่งครูลากเส้นก่อนนะ อันนี้คือฐานของสามเหลี่ยม เส้นความสูงทำไมมันจะต้องทำยังไงกับฐานเสมอครับ เส้นความสูงมันจะต้องตั้งฉากกับฐาน ถูกไหม เส้นความสูงต้องตั้งฉากกับฐานนะครับ กลับมาที่โจทย์นะ ABC มี AD เป็นความสูงนะครับ ซึ่งถ้าเป็นตามนี้ครูก็ต้องให้ตรงนี้เป็น A ให้ตรงนี้เป็น D นะครับ D อยู่บนด้าน BC เพราะฉะนั้นครูจะต้องให้ตัวนี้เป็น B 4 เพราะว่าจุด D จะอยู่บนนี้ นะอ่านโจทย์ไปพร้อมๆกันนะครับ จากนั้นครับ AB ยาว 5 หน่วย AB คือตรงนี้ถูกไหมเนี่ยตรงนี้ยาว 5 หน่วย นะฮะ AD ยาว 3 หน่วย ตรงนี้นะโอเคนะหยุดตรงนี้เลยครับน้องทราบไหม รูปสามเหลี่ยมนี้ถ้ามันมีมุมฉากอยู่ตรงนี้เห็นไหมเอ่ย นะฮะตรงนี้ยาว 3 ตรงนี้ยาว 5 เพราะฉะนั้นด้านที่เหลือยาว 4 ครับต้องรู้เลยนะตามหลักพีทาโกรัสนะครับครูไม่ขอพูดตรงนั้นละกันต่อเลยนะ เมื่อ AD ยาว 3 หน่วยนะฮะช้าๆเลย B A D B A D คือมุมนี้ นะฮะ มีขนาดเท่ากับ A C D A C D คือมุมนี้ แสดงว่ามุมนี้เท่ากัน เห็นไหม เอาเป็นว่าครูให้มันเป็นตัว y นี่คือมุม y นี่คือมุม y เห็นไหมครับ มันเป็นเรื่องของอัตราส่วนนิดๆหน่อยๆนะครับต่อมาครับคำถามคือ ด้าน BC ยาวกี่หน่วยเนี่ยแบ่งไปหน่อยนึงเนี่ยคือคำว่ายาวกี่หน่วย BC ยาวกี่หน่วยอยู่ตรงไหนฮะ B อยู่นี้ C อยู่นี้นะครับเมื่อกี้ระหว่างอ่านโจทย์วาดรูปนะครับด้วยความที่เรามีฝีมือระดับเทพแล้วเราก็เลยรู้ว่าตรงนี้คือ4ถูกไหม เสร็จแล้วเราก็ขาดตรงไหนอะขาดตรงไหนขาดคำตอบใช่ไม่ใช่ขาดตัว x ตรงนี้นี่เราขาดตัว x ตรงนี้ถ้าเรารู้ตัว x นะฮะเรารู้ตัว x เราก็จะตอบคำถามได้ว่า BC มันยาวเท่ากับ 4 บวก x ถูกไหมแล้วเรามาหา x กันว่ามันมีค่าเท่าไหร่นะครับโอเค เลข3เลข4เลข5ตัวนี้น้องๆเห็นไหมครับ3 4 5ตัวนี้มันเป็นเลขจริงคุณเรียกว่าเลขจริงมันไม่ใช่เลขที่ขาดตัวคูณแบบนี้นะมันเป็นเลขจริงแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้สูง3แน่ๆเช่น3นิ้ว3เซน3มิล3เมตรอะไรก็ว่าไป นะฮะตรงนี้ยาว4แน่ๆตัวนี้ยาว5แน่ๆเราเก็บตัวนี้ไว้ ครูจะเอารูปสามเหลี่ยมตัวนี้รูปเล็กนะครับออกมาวาดต่างหากดูนะออกมาวาดต่างหาก วิธีการแบบนี้นะฮะน้องๆหลายคนอาจจะไม่เคยชินนะครับแต่ถ้าใครดู วิดีโอหรือว่าคลิปที่ครูทำให้ดูบ่อยๆนะแล้วจะเข้าใจ นะครับก็เรียกว่าเป็นการปรับอัตราส่วนดูนะ ถ้าดูสามเหลี่ยมรูปนี้นะฮะสามเหลี่ยมมุมฉากรูปซ้ายมือ ความยาวด้านที่อยู่ตรงข้ามกับ y มันคือ4หน่วย เห็นไหมมันคือ4หน่วย เพราะฉะนั้นถ้ามาดูสามเหลี่ยมรูปเล็กนะครับตามหลักการแล้ว ตรงด้านที่อยู่ตรงข้ามมุม y จะต้องยาว4หน่วยเหมือนกัน ทันไหมครับตรงนี้ควรจะยาว4หน่วยเหมือนกัน นะฮะแล้วด้านนี้ควรจะยาว3หน่วยด้านนี้ควรจะยาว5หน่วยถูกไหม นะแต่ว่านี่ไม่ใช่เลขจริงครับใจเย็นๆครับฟังไปเรื่อยๆเอาแน่สิไม่เคยทำก็งง คือตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเลขจริงในรูปนี้3 4 5แต่ว่า ด้านที่อยู่ตรงข้าม y นั้นตรงนี้ยาว4นะครับมันควรจะยาว4หน่วยแต่เราเห็นไหม เราเห็นรูป2รูปนี้ไหมตรงนี้มันกลายเป็นเลข3แสดงว่าอะไรฮะมันมีตัวที่มาคูณ มีตัวที่มาคูณตัวนี้ แล้วทำให้4กลายเป็น3ถูกไหมฮะ คือเขาคูณทั้ง3ด้านแต่โจทย์สนใจตรงไหนโจทย์สนใจตัวนี้ ว่าเขาหาอะไรมาคูณ น้องตอบครูได้ไหมครับ เอาเลขอะไรคูณ4แล้วได้3ครับ เอาเลขอะไรมาคูณ4แล้วได้3ครับ คูณด้วยอะไรครับ เอาอะไรคูณ4ได้3เร็วซี่เร็วซี่เร็วซี่ นั่นแหละครับถูกต้องคูณด้วยเศษส่วนครับคูณด้วยเศษ3ส่วน4ครับคูณเข้าไปสิครับมันจะตัด4เหลือเลข3ถูกไหมสรุปว่าค่า k คือเท่าไหร่ ค่า k คือเลข3ส่วน4ถูกไหมครับ คือรูปที่มันอยู่ทางขวามันถูกคูณด้วยตัวคูณ k มันเลยกลายเป็นแบบนี้นี่คือวิธีการที่ครูใช้ทำข้อสอบบ่อยๆนะครับซึ่งไม่ยากหรอกครับอย่าบ่นสิ ถ้ามันยากครูจะทำทำไมล่ะนึกว่าครูชอบของยากหรืออ่ะครูนั่นแหละบ่นอ่ะมาดูตรงนี้ครับถ้า k เป็นเศษ3ส่วน4แสดงว่าตรงนี้จะกลายเป็น เท่าไหร่อ่ะ ก็คือ ค่า x นะค่า x อ๋อโทษทีครับค่า x มันก็จะกลายเป็น3คูณกับ3ส่วน4ซึ่งกลายเป็นเศษ9ส่วน4เราได้ค่า x แล้วครับเด็กๆครับเราได้ค่า x แล้วครับเราเอาไปทำอะไรครับช่วยครูตอบหน่อยครับอีกนิดเดียวนะค่า x เป็นคำตอบไหม ไม่ใช่ใครบอกว่า x เป็นคำตอบเราค่า x เป็นแค่ส่วนหนึ่งแต่คำตอบของเราที่ต้องการจริงๆคืออะไรครับ B C น้องๆครับ BC ยาวเท่าไหร่ BC คือ4บวกกับ9ส่วน4เท่าไหร่ครับตอบให้ดีใจหน่อยเร็ว เอาบวกเร็วบวก ปั๊บปั๊บนะเศษส่วนอึ้งอีกแล้วเจอเศษส่วนอึ้งอีกแล้วบวกเข้ามาได้25ส่วน4เห็นไหมบวกเสร็จแล้ว เฮ้ยนี่แหละคำตอบ BC มันยาว25ส่วน4แต่อ้าวนี่มันข้อสอบอะไร มันเป็นส่วนที่เป็นแบบไหน มันไม่มี choice มันไม่มีเศษส่วนให้ติ๊กเพราะฉะนั้นเป็นส่วนที่เป็นอัตนัย ก็แปลว่าเราต้องหารให้ได้ทศนิยมเลยครับหารออกมาหารออกมา25ส่วน4คิดเป็น 6.25 หน่วยจบข่าวข้อนี้ ANS ได้แล้วนะ answer คำตอบคือ 6.25 หน่วยครับ เป็นไง วิธีการคิดแบบนี้นะครับวิธีการคิดที่ครูบอกว่าถ้าเรามีสามเหลี่ยมอยู่รูปหนึ่งนะฮะ ที่เรารู้3ด้านนะมันเป็นแค่อัตราส่วนเราสามารถที่จะปรับมันเป็นอะไรก็ได้ให้มันย่อให้มันขยายก็ได้โดยการเอาตัว k มาคูณ น้องๆบางคนบอกว่าเฮ้ยแค่นี้ไม่รู้มุมหรอไอ้3753อะไรแค่นี้ตอบไม่ได้หรอคำตอบคือตอบได้ต้องตอบได้3753ต้องตอบได้ครับแต่ถ้าข้อที่มันไม่ใช่เลขแบบนี้ ถ้าเกิดโจทย์มันให้ด้านนี้เป็น5ด้านนี้เป็น12ด้านนี้เป็น13แล้วครับน้องจะรู้ไหมว่าเลขมุมอะไรแล้วมาใส่ตรงนี้ได้ยังไง เพราะฉะนั้นวิธีการนี้คือวิธีการที่ใช้ทำโจทย์ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมลักษณะนี้ได้ทุกข้อนะครับให้จดจำวิธีการคิดนี้ให้ดีแล้วถ้าเกิดว่าดูวิธีการเฉลยของครูก๊อฟไปบ่อยๆแล้วจะเจอวิธีการคิดอย่างนี้บ่อยขึ้นและจะเข้าใจแล้วก็จะรู้สึกชอบและหลงรักในที่สุดวิธีการนะไม่ใช่ครูนะครับเจอกันข้อถัดไปนะครับ